สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะเรียนเชิญคุณลูกค้านะครับมาทำความรู้จักกับเครื่องผลิตน้ำ ของ COWAY ซึ่งเป็นที่ยอดฮิตอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งเป็นไวรัลที่พูดถึงอยู่ในขณะนี้ก่อนที่จะไปชมผลิตภัณฑ์นะครับผมอยากจะ สร้างความมั่นใจให้คุณลูกค้าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ COWAY ก่อนครับ ในส่วนแรกนะครับผมอยากจะชวนคุณลูกค้ามาดูนะครับรางวัล ที่ทาง COWAY ได้รับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริษัทดีเด่นนะครับเทคโนโลยี สินค้าและการบริการนะครับแล้วก็ดีไซน์ที่ทันสมัยเพราะนั้น นี่เป็น จะเรียกว่าอะไรเป็นการรับรอง จากหน่วยงานที่ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ระดับโลกซึ่งรับรองให้กับทาง COWAY นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นในส่วนของการรับรองคุณภาพน้ำนะครับนี่ระดับโลกเลย Water Quality Association นะครับ แล้วก็เป็น NSF International ที่รับรองแล้วก็มีใบ Certificate ต่างๆมากมายที่ทาง COWAY ได้ผ่านการตรวจสอบรวมไปถึงฮาลาล นะครับที่ทางมาเลเซียนะครับแล้วก็ ต่างชาติเนี่ยให้การรับรองในส่วนของเครื่องกรอง COWAY มาสู่ตรงนี้ ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับในบ้านเราที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ COWAY อันนี้เป็นแค่เพียงบางส่วนนะครับยังมีเยอะกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นส่วนของโรงเรียนนานาชาติหน่วยงานภาครัฐโรงพยาบาลต่างๆนะครับนี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่สามารถเอามาลงได้ในนี้ด้วยเหตุจำกัดของเรื่องของ กระดาษนะครับก็เป็น นี่คือแบรนด์การันตีต่างๆนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ COWAY นะครับ ทีนี้มาสู่ในส่วนของ2รุ่นยอดนิยมนะครับทั้ง2เครื่องนี้มีความแตกต่างอะไรบ้างนะครับถ้าในส่วนของเครื่องแน่นอนขนาดแตกต่างนะครับดีไซน์แตกต่าง ข้างในก็จะตัวนี้จะให้น้ำ4อุณหภูมิก็คือให้อุณหภูมิน้ำร้อนซึ่งตอบสนองทันที94องศาอุณหภูมิน้ำอุ่น40องศาบิดมาใช้งานได้ทันทีอุณหภูมิน้ำปกติและอุณหภูมิเย็นน้ำเย็น 4.5 องศาก็บิดมาใช้งานได้ทันทีนะครับส่วนตัวนี้จะได้3อุณหภูมิก็คือน้ำร้อนอุณหภูมิเท่ากัน94องศาน้ำเย็น 4.5 องศาแล้วก็น้ำอุณหภูมิปกติจะแตกต่างอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของความจุภายใน อันนี้คือ 5.8 ลิตรนะครับความจุภายในนี้ 11.5 ลิตรนี่คือสิ่งที่ความแตกต่างก็ เลือกให้เหมาะกับที่คุณลูกค้าใช้งานนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปมีอะไรที่มันใหญ่ๆยุ่งยากซับซ้อนเห็นไหมครับ สวยงามทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของเครื่อง ผลิตน้ำของ COWAY แล้วนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องใช้กระติกน้ำร้อนครับเพราะว่ามีน้ำร้อนใช้อยู่แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องเปิดตู้เย็นนะครับเพื่อจะดื่มน้ำเย็นเพราะ การเปิดตู้เย็นครั้งหนึ่งนะครับความเย็นออกคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นทำงานกินไฟมากกว่าอีกและหนักกว่านั้นก็คือว่าเราต้องการน้ำนะครับบริสุทธิ์สะอาดไม่มีกลิ่นแต่ในตู้เย็นเราแช่อย่างช่วงนี้ทุเรียนกำลังมาแรงใช่ไหมครับบางคนเอาทุเรียนแช่ตู้เย็น บางคนชอบทานทุเรียนอย่างผมเนี่ยชอบทานทุเรียนครับแต่ผมไม่ชอบน้ำดื่มกลิ่นทุเรียน เพ <laughs> ราะนั้นเราก็ไม่ต้องเอาน้ำไปแช่ตู้เย็นแล้วนะครับมันก็จะหมดปัญหาเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ของน้ำด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อคุณลูกค้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ COWAY แล้วนะครับก่อนจะถึงภาคบริการผมจะนำคุณลูกค้าไปดูในส่วนของ ข้างในนะครับ เครื่องกรองที่อยู่ภายในว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ครับ เราดูภายนอกแล้วเราดูประโยชน์ที่คุณลูกค้าจะได้รับและเรามาดูภายในกันนะครับระบบการกรองของ COWAY นะครับแบ่งการกรองออกเป็น นะครับทั้งหมด4ตัวนะครับตัวแรกเรียกว่า Neosense Filter นี่ครับสีเหลืองๆนี่นะครับตัวนี้จะได้ประโยชน์อะไรก็คือจะกำจัดสารแขวนลอยนะครับเศษผงอนุมูลฝุ่นสนิมกำจัดสารปนเปื้อนคลอรีนสารระเหยทรายตะไคร่น้ำตะกอนต่างๆนะครับตัวที่2นะครับตัวนี้ตัวที่2 Pure Water นะครับก็จะกำจัดโลหะหนัก สารพิษที่มากับน้ำสารอินทรีย์ที่เป็นอันตรายแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนะครับส่วนตัวที่3 Plus Innocent นะครับตัวนี้ก็จะกำจัดสิ่งสกปรกกลิ่นเหม็นสารคลอรีนตกค้างนะครับก๊าซต่างๆแล้วก็ปรับรสชาติน้ำให้ดีขึ้นส่วนตัวที่4ที่หน้าตาประหลาดๆเนี่ยนะครับเป็นแท่งฆ่าเชื้อนะครับเป็น anti bacteria นะครับ anti bacteria filter นะครับไม่ใช่แท่งฆ่าเชื้อ anti bacteria filter นะครับก็จะช่วยในการควบคุม และป้องกันการเจริญเติบโตของ จุลชีพในถังน้ำนะครับที่หลายๆท่านก็จะเห็นว่าบางท่านจะเห็นน้ำเป็นเมือกเมือกลื่นๆเป็นคราบๆพวกนั้นอะจุลินทรีย์นั่นแหละครับตัวนี้ก็จะกรองได้ทั้งหมดเพราะนั้นนี่คือระบบภายในนะครับที่คุณลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะครับนอกจากนั้น เรายังมีระบบบริการใหม่ Subscribe COWAY ซึ่งหลายท่านก็คงจะได้ยินได้เห็นในสื่อต่างๆนะครับ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือการเมื่อลูกค้านะครับคุณลูกค้าเลือกนะครับที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ COWAY แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีน้องโคดี้ซึ่งเป็นผู้หญิงไปทำความสะอาดเครื่องทั้งภายนอกแล้วก็ภายในทุกๆ2เดือนแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองตามระยะทุกๆ4เดือนเพราะนั้นในระยะเวลานะครับดูแลคุณลูกค้า60เดือนเต็มเนี่ยจะมีน้องผู้หญิงเข้าไปบริการตลอดแต่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนั้นล่ะเราจะมีคำถามว่าหลังจากนั้นล่ะหลังจากนั้นก็มีบริการให้คุณลูกค้าเลือกครับว่าจะเลือกให้ทางเราไปสวิตบริการอีก1ปีหรือ2ปีแล้วแต่คุณลูกค้าเลือก ประโยชน์ของ COWAY นอกจากในส่วนของรูปทรงสวยงามได้ประโยชน์ต่างๆตอบโจทย์การใช้งานแล้วเนี่ยได้คุณภาพน้ำที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณลูกค้าหายห่วงได้เลยครับ จะไม่มีการบอกว่าคุณลูกค้าครับได้เวลาเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับถ้าคุณลูกค้าเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยผมขอเสนอเครื่องใหม่ได้ไหมครับซึ่งราคาต่างกันนิดเดียวแนะนำให้เปลี่ยนเครื่องใหม่อันนี้ไม่มีครับเครื่องรุ่นที่คุณลูกค้าที่เลือกไปใช้นะครับเมื่อสักครู่นี้คุณลูกค้าใช้ไปเลยครับ15 ปี 20 ปีนะครับใช้ไปได้ยาวๆไปเลยตั้งแต่ลูกเกิดจนถึงจบปริญญาตรียังใช้ได้อยู่เลยครับอันนี้คือการรับประกันสินค้าของ COWAY นะครับถึงได้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งยังไงล่ะครับเพราะนั้น Subscribe COWAY สิครับ และก็ไม่ต้องกังวลครับมีระบบแบ่งจ่ายที่เบามากวันนี้เรากินชากินกาแฟเนี่ยสำหรับเราคนเดียวถูกต้องไหมครับเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเราดื่มคนเดียวแต่น้ำเนี่ยใช้ทั้งครอบครัวครับ ถ้าเราซื้อน้ำทานคุณลูกค้าซื้อน้ำทานนะครับราคาน้ำขึ้นทุกปีแต่ถ้าคุณลูกค้าใช้เครื่องผลิตน้ำของ COWAY แล้วราคาคงที่แน่นอนครับการ service ต่างๆก็จบไม่มีการเรียกเก็บใดๆเพิ่มเติมนะครับแบ่งจ่ายเบาๆกับ COWAY ครับ เงินทองหายากครับวันนี้ใช้อะไรเลือกที่ดีแล้วก็คุ้มค่าเงินนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์กับครอบครัวทำให้คุณภาพชีวิตของคุณลูกค้าและครอบครัวดีขึ้นเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไป แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟอกอากาศและก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในสุขภัณฑ์ห้องน้ำห้องอาบน้ำครับเดี๋ยวตามผมมานะครับเดี๋ยว